น้ำพอได๋ สิซิมตอน
ซิมตอน บ่าวดอนตรวจ
เอา บ่กิน บ่กิน แกงหัวบ่บับ
จับ มันฮ้อน
บ่ฮ้อน
ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่าคอมเมนต์ ที่สำคัญก็คือกดซุปเปอร์ตังค์ให้แน่เด้อทุกคน
สวัสดีพี่น้อง สวัสดี FC ทุกคนทุกคนเนาะ มื้อนี้เฮาอยู่นาบ่าวดอนคือเก่าพี่น้อง เฮาได้เมนูปลาหมึกมาเนาะ ซื้อปลาหมึกมาแต่ฮ้านค้าพี่น้อง เฮาสิมาเฮ็ดปลาหมึกแล้วก็ตำบักหุ่งพี่น้อง เมนูข้าวเพลเฮา ส่วนข้าวเพลน่ะข้าวแลงนะพี่น้องเอ้ย จะเป็น 2-3 โมง
นี่พี่น้อง บักหุ่งก็ซอยแล้วล่ะ
เออ ไป เดี๋ยวสิซอยแล้วก็เอาไปลวก แล้วจั่งมาลวกๆ ใส่บักหุ่งพี่น้อง แล้วก็แหลดได้นี่เนาะ บ่าวสกลเฮาแหลดนะ เฮาซอยได้นี่บ่
เออ เอามือฮองน้ำ เออ เพิ่นมาซื้อซอยเลย
แม่นดอก บ่ได้ซอยอีกเนาะ เห็นตอนนี้หน่อยๆ เนาะ
ไปครับผม
สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี FC บ่าวเอ
บ่าวสกลเปิดคลิปมันตะกบคามพี่น้องหนึ่ง ตอนใหญ่โพดขนาดเลย
มันยังมีซอยอีกบาดหนึ่งเด้ เฮาเอาอีกก่อน
คือบ่ซอยบาดเดียวมันแล้วโลด
มันฮ้อนแดด จะสีดำ
ดำเท่าไหร่ยังดำเนาะ
บ่าวดอนเพิ่นบ่ให้เอาน้ำเพิ่นเข้าฮ่มเด้ เลยปลานี่จ้ะ นี่ มันก็พอกินเนาะ ตอนบักใหญ่หนึ่ง 22,000 บ่ ถุงหนึ่ง 22,000
เพื่อสิหาได้ข้ามน้ำข้ามทะเลพุ้นเนาะ
เออ ที่ว่าคุ้มอยู่ดอก ได้แล้วนี่ เอาไปลวกซื่อๆ ใส่หัวสิงไคใส่นี่ซื่อๆ มันหอม ไป พอแล้ว
ไปติ คันสิไปก็ย่างติ
ฮ้อนแดดคือกัน
เดี๋ยวล้างบักหุ่งก่อน นี่
กินแต่ไก่
นี่คือบ่ได้คุมอิหยังเลยนี่พี่น้อง คุมถังขยะ บ่าวดอนเฮ็ดระบายเอา
ไก่เหลือบ่คืน
นี่ โอ้ ไก่เหลือเมื่อคืนนี่ สมมุติเหลือละหน่อยแท้ คือเหลือหลายแท้
เอาก็เอามากินผู้เดียวก็ได้
โอ้
ยังซอยก็สิ เอาต้นมาเดียวเหลือเลยก็บ่
บ่ ยังซอยอีก ເຮົາຊອຍຢູ່ຮົ່ມເດ້ ມັນແດດ.
ໄປຊອຍຢູ່ຫັ້ນກະເລະເລີຍ.
ບໍ່ ມັນແດດ ເອົາມາຊອຍຢູ່ນີ້ກໍໄດ້.
ມາ ມາ ຊິຊອຍ.
ຂາຕັ້ງກ້ອງເຮົານີ້ ປົງໄວ້ນີ້.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມາຫຸ່ງເຮົາ ບຶກອີ່ຫຍັງນີ້ເຂົາເອີ້ນ.
ເຮົາປ່ຽນແຜນໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ <coughs> ເຮົາຊິມາຊອຍເອົາເນາະ ຊອຍກໍແລ້ວເລີຍເນາະ.
ມື້ໜຶ່ງຈະຊອຍຫຍັງກໍແລ້ວນະ. งั้นອີກກອກສອງ.
ຢາກໃຫ້ເຈົ້າຈັບນຳເດ້ ເຈົ້າກໍຄືແນ່ ໃຫ້ບ່າວສາກົນເຮັດ.
ມັນຕ້ອງ ຂ້ອຍຕ້ອງໄດ້ເຮັດເມນູຫຍັງເນາະ ມັນຈັ່ງແຊບເນາະ. ມັນເປັນໝຶກອີ່ຫຍັງນີ້ເຂົາເອີ້ນ?
ຈັກວ່າຄືກັນແຫຼະ.
ຕົວໃຫຍ່ເນາະ.
ຖົງໜຶ່ງ 22,000 ບໍ່ເຖິງຮອດຖົງໜຶ່ງ 20 ບາດບໍ່?
ມື້ນີ້ໄດ້ກິນອາຫານທະເລແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ມັນມີກຸ້ງຊິຄົບຊຸດ. ມັນກໍບໍ່ຢາກສົດປານໃດເນາະ ແຕ່ກໍສົມລາຄາເງິນຢູ່ດອກ.
ສົດ ດຽວລາວມາບ້ານ.
ແມ່ນ ເອີ ແມ່ນແລ້ວເນາະ ເມືອໄທເນາະ.
ລາວໄປອຸບົນ.
ລາວເມືອໄທ ແຕ່ວ່າບ້ານເຮົາກໍໃກ້ທະເລ ກໍຖືວ່າສົດໄດ້ສ່ຳນີ້ ໄດ້ສ່ຳນີ້. ເຮົາຊິມາເຮັດຕຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຳແລ້ວກໍກິນກັບບັກຫຸ່ງເນາະ ລວກກິນຕຳບັກຫຸ່ງ ຖືວ່າສຸດຍອດ.
ຫາກິນເຮົາຄືເກົ່າ.
ນີ້ກໍຫາກິນເຮົາຄືເກົ່ານີ້.
ເພິ່ນໄດ້ອີ່ຫຍັງລະ?
ເພິ່ນໄດ້ປີ້ງໄກ່ເພິ່ນ
ຫົວໄກ່
ຫົວໄກ່
ກັບຕີນໄກ່.
ໂອ້ ບ່າວດອນນີ້
ຄັກຢູ່ດອກ ແລ້ວກໍໄດ້.
ເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ບອກໃຫ້ເຈົ້າມາໄດ້ລະ.
ບໍ່ ເບິ່ງແນ່ພີ່ນ້ອງ ເວົ້າເບິ່ງແນ່.
ເອົ້າ ປາ ເຈົ້າເວົ້າຂ້ອຍເອງເນາະ.
ປາໝຶກເຂົາເຈົ້າເມືອໄປກ່ອນໄປ.
ແຕ່ໃນກຸ່ມມັນດີ ມັນດີ
ເນາະ. ເອີ ຫິວເຂົ້າເດ້ ເພິ່ນຫິວເຂົ້າ ເພິ່ນຍົກໂປ້ມາໂລດ. ບໍ່ໄດ້ເນາະ ທີມງານຊິມາເນາະ ຫິວເຂົ້າແລ້ວເນາະ.
ກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຍັງກັນມັນຈຶ່ງມ່ວນຈຶ່ງຊື່ນ.
ຄືນນີ້ໄລຟ໌ສົດກັບເພິ່ນ ຄືນນີ້ກໍຈົນເດິກຈົນດື່ນ.
ແມ່ນເນາະ. ດຽວພາກັນນອນມື້ນີ້ເນາະ.
ນອນຫຼັບຄືຫຍັງເນາະ ນອນມ່ວນຄືຫຍັງນີ້.
ມັນໄປຂ້າງນັ້ນນີ້ແຫຼະ.
ໄດ້ແລ້ວບໍ່ຄະ? ແລ້ວກໍເອົາໄປ ເອົາມາ.
ດຽວຊິໄປຂູດໃສ່.
ແລ້ວຫັ້ນແຫຼະ ເອົາໄກ່ໃສ່ຫັ້ນແຫຼະ ຈັກໜ້ອຍອີກໃສ່. ເອົາອອກກ່ອນອັນນີ້ຮະ. ລວກສ່ຳມັນອັນນີ້ສຸກໆນີ້ກໍພໍດີແລ້ວນີ້. ດຽວມັນບໍ່ຂວາມລົງນີ້ບໍ່? ໄດ້ແຫຼະ. ນີ້ກໍປີ້ງໄກ່ພີ່ນ້ອງ ໄກ່ເຮົາຂົ້ວຄືນ ແຕ່ເຮົາໄລຟ໌ສົດຄືນນີ້ ໄກ່ເຫຼືອ. ໂອ້ ເອົາຂ່າໃສ່ນ້ຳມານີ້. ນີ້ເຮົາມາເບິ່ງງູບ່າວດອນເຮົາລ້ຽງໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ມັນກິນປາໃນໜອງລາວ. ຫັ້ນເດ
ໄປຈັບຊິມາຖ່າຍຫາ ໜ້າປົກເລີຍ.
ຫັ້ນເດ
ມັນກໍວ່າໄລ່ງູ
ຈັກງູອີຫຍັງ?
ງູນາງແຮນບໍ່ກັດດອກ.
ບໍ່ກັດບໍ່?
ງູອັນໃດ ຄັນໃຜໄດ້ເຫັນງູຊິຄູ່ บ่าวดอน พ่อเพิ่นเนื้อคู่บ่จักเนาะ
เพิ่นเลี้ยงไว้ให้มันกินปลาเพิ่นเด้เนี่ยฮะ สงสัยมันกินปลาแล้วมันเต็มในท้องว่ะ
บ่แม่น เพิ่นเลี้ยงไว้กัดเด็กน้อย เด็กน้อยมาลัก
<laughs> บรรยากาศคือว่าดีแฮงพี่น้องเอ้ย ลมเย็นๆ นอนอู่เนาะ โอ้ย บ่าวดอนนี่
บ่าวดอนจังได๋ นี่กูอยู่นี่
<laughs> คนเห็นหยังกับพี่เนาะ คนนี่เนาะ
ใช่ครับ บ่แม่น
ไปพี่น้องเอ้ย
ตั้ง 20 นาทีแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ทันสุกจักเทื่อ
เออ มันต้องเฮิง
โอ้
<laughs> เอาซิมๆ นี่บ่วงคักๆ เลยนี่
ต้มมันก็สิสุกแล้ว
แต่ว่ามันฮ้อน เฮาก็ยับมาพี้ เฮาก็ตัก
เจ้าก็แบบนายอันน่ะเนาะ สิได้แต่เนาะ
ผมกะสั่งน้ำแข็งครับ เวลาผมอยากกินน้ำ ผมกะปั่นไล่กินน้ำเอา เอ้ หาปิ้งไก่อยู่นี่ <laughs> เอาสดๆๆ พอได้ช่วงนอนคืนนี่ฮะ ฮะ
เค็มนะสิ
บ่เค็มดอก
เค็ม
พอแหละ มันสิเปื่อยได้ มันสิสุกแล้ว
มื้อนึงนี่เด้
เอาเลย มันว่าพอพูดบางอย่างนี่ <laughs> บัดนี้มันสิเปื่อยได้ ไก่แห้งลบมาได้ไก่ฮะ
พอนะ ไอ้มันสิซิม
ซิมน้ำพอไหนสิซิมตอน
ซิมตอนนะ เบิ่ง ข้อยสิซิมเบิ่ง เป็นหยังกะบอกพ่อแม่ข้อยเด้อ มาข้อยซิมปลาบึก เงือร้อนนะ มาโดนตรวจ
เอาเบิ่ง ซิมเบิ่ง เอาบ่กิน บ่กิน แกงหัวบ่บับ
จับ มันฮ้อน
บ่ฮ้อน พอแล้วบ่ ไป พอแล้ว
จางเนาะ
จางบ่
ได้ ไม่ตำบักหุ่งอยู่
เออ ไป เหาะหน่อยเด้อ
ถ้าปิ้งได้ก็ถ่ายเนาะ
โอ้ เผาไก่ ไป ได้มาปิ้งตำบักหุ่งบัดนี้
ให้สุก
พี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งเนาะ ตำบักหุ่งกับลวกปลาหมึกพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะ มามามา โอ้ ข้าวปุ้นเฮาก็มี คักคือหยังพี่น้องเอ้ย
เข่ามันแข็ง
เข้าไป
ไปล้างถ้วยแล้วใส่กระปุ้น
ขออนุญาตใส่มือเด้อ
ไปล้างถ้วย ถ้วยเล็กนะ
คักว่ะ
ก็อันที่กันเสือ ไม่ไปล้างถ้วยเล็ก
คักอยู่เนาะ
ทำถ้วยเกือบหมา
ເດີພີ່ນ້ອງເດີ กินก่อนบ่าวดอน
ເອົາມາພີ່ນ້ອງ ตำบักหุ่งแล้วก็ลวกปลาหมึก บ่าวสากนเอาขนมจีนมา ข้าวปุ้นมาเนาะ
ปลาหมึกเอาจ้ะ
บ่วงนี่บ่ บ่ได้บ่วงครับ
มา ปิ้งไก่
สุกหรือบ่
สุกแน่บ่สุกแน่
บ่วงกระตาอีกสองอันมา
สุกแน่บ่สุกแน่แล้ว
เอาละ ไม่เอาละ นี่ แล้วบ่สุก ปิ้งใหม่
ก็มาแต่บุญ บังเพิ่นติล่ะ
โอ้ บัง โอ้ โทษ โทษ เปิดเอาปิ้งไก่ก่อน
หายังเห็นเว้ย มีบ่วง
สั่งกระเป๋าโดเรมอนเนาะ โอ้ เหื่อแตกเลยเนาะ ลงกัน เก็บ
ตุ๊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 
มีการเดียวบ่บ่วง
มันกินกันครับ ใหญ่ก่อน
ที่พูดนะ
แซ่บเลย นั่งกิน อร่อย
แซ่บบ่เห็น
แซ่บเลย ไปกินติ ปิ้งไก่ของบ้านกูอยากกิน กิน กิน
น้ำคือใสใช่ปะ น้ำไม่รอดนะ ใส่น้ำไปจ้ะ
ขอบคุณประหยัด เอามาแต่บุญ บุญบ้านเนี่ย แกงน้ำมากขึ้น
แซ่บอยู่
อันนี้นักนะหลง
มาช่วยใส่ปะ บุญเนื้อดังหลง บ่แล้ว เดือน 3 เดือน 4 บุญแล้วมัน แต่บ้าน แต่บ้านเนาะ
บ้านเฮาก็มีคือกัน
กินนี่สิ แค่เบิ่งเอาอยู่กันเนาะ
แดนมันแซ่บได้
บ้านจักหน่อย หัวนะ
เอามา
มาก่อน
โอ้ แม่งเอ้ย ก็ตอมแต่ด่ากันเถอะ
มันเศร้าตอมเขาดอก
โอ้ ปิ้งไก่เหี่ยมือสัก
แม่น ไม้โดมัน ก็
อันนั้น
กิน 2 โมงเนาะ กินข้าวเนาะ โอ้ สุดยอดจังเลยว่ะ ข้าวเช้า
พากันเนาะ
ข้าวเช้าเขาก็บ่ได้กินนะ มันต้องข้ามเดียวแก้ว
ใส่มาแบบนี้หน่อยเนาะ บ่วงคือยังไม่ลายกัน เอามาเอา ค่อยๆ เฮ็ดไป เดี๋ยวมันก็ล้างเองล่ะ มันกินตามมันกิน
คือหมูกินอยู่เลย จับอยู่
อันนี้ น่าอันเบาเนี่ย ส่วนใหญ่เนาะ
โอ้ คักหลายว่ะ
มันเผ็ดเบิ่ง ต้มมันฝรั่ง
มันหยอกใส่กันยังเข้ากันเนาะ มันหยอกใส่กัน
วิวครับ
เอ๊ะ ย้อนกลับบ่ ปั่นกลับคืน เฮ้ย
มาลูก มาเทิงฝุ่น
กินกระปุ้น เป็นกระจางเนาะ
กินถ้วยเดียวนี่ฮักแพงกันนะนี่
เมาแล้วก็สิตีกันเอง
ข้อยไปหลิ้นบุญแต่ละบ้างอะ
ต่างประเทศเขาบ่ได้กินในถ้วยเดียวกัน
เป็นหยัง
ดูเด้อ
เขาบ่วงต่างสดเนาะ เอาไปถ้วยน้อย
ได้ เฮาเฮ็ดจังได๋ก็ได้ ต่อไปข้อยมักมากนะ ข้อยมักใส่ผักหลาย
โอ้ คักว่ะ
นี่หัวไก่เอามา
เอากินจ้ะ
กินอันนี้
อ๋อ อิ่มแล้ว
ຢ້ານໝູ່ຢ້ານກ້ອງ ຢາກ
ໃຜຢາກກິນນະ?
เนี่ย
ລອງກິນຮ້ອນໆ.
ຄັກຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ ຍັງກະເຫຼືອ
ມັນເຫຼືອ
ທັງເຜັດທັງຫຍັງ
ຍັງເບິດເອງເນາະ.
ໂອ້ຍ ແຊບ ແຊບ ກິນແລ້ວກໍມານອນເປບາດນີ້. ໄປພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກເຮົາກິນເຂົ້າແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍຊິເດີນທາງກັບ ເກັບເຄື່ອງເກັບຂອງເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫັນຂາຕັ້ງກ້ອງເຮົາ ຄືວ່າປະໄວ້ມື້ອື່ນ. ໄປ.
ບໍ່ມາດອກມື້ອື່ນ.
ບໍ່ມາບໍ່? ບໍ່ມາຄືກັນ. ໄປ ກັບ.
ນ້ຳຕົວນີ້ ດຽວຢູ່.
ຕູ້ກໍໜັກເຕີບເລີຍນີ້. ມັນພໍດີເພິ່ນວ່າ.
ດີມາເລີຍ ຄືດີ.